พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในหมู่กระแสการย้ายประเทศของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ ท่ามกลางวิกฤตประเทศไทย เจ็ด ปีที่ผ่านมา ผมอิจฉาประเทศเกาหลีใต้เป็นที่สุด เพราะว่าเป็นประเทศที่นับแต่การรัฐประหารและการลุกขึ้นสู้ของประชาชนครั้งล่าสุด คือเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว เหตุการณ์กวางจู อัพไพซิ่ง หรือการลุกขึ้นสู้ของประชาชนชาวกวางจูนะครับ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือ สองห้าสองสาม หลังจากนั้นมาไม่มีการรัฐประหารอีกเลย ทหารถูกปฏิรูปเป็นทหารอาชีพ ต้องทำรายงานการปฏิรูปองค์กรทุก ห้า ปีเสนอต่อรัฐสภา ประชาธิปไตยเดินหน้าเป็นขั้นบันได บ้านเมืองมีความโปร่งใส รัฐบาลมีธรรมาภิบาล มีการกระจายอำนาจ และก็มีการรัฐสวัสดิการที่ดี ประชาชนเกาหลีใต้มีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ ประการสำคัญก็คือว่ามันไม่มีวงจรอุบาทที่ทหารกลับเข้ามามีอำนาจผ่านการยึดอำนาจการปกครองผ่านการรัฐประหาร ในทางการเมืองมีพรรคการเมืองต่อสู้ทางนโยบาย พัฒนาประเทศเต็มที่ จนคูคลองที่สกปรกที่สุดกลางเมืองกรุงโซลกลายเป็นคูคลองที่สะอาดที่สุด และก็ร่มรื่นน่าอยู่ ต่างจากคลองแสนแสบในเมืองไทยลิบลับ นี่คือตัวอย่างนะครับว่าประเทศที่สรุปบทเรียน แล้วเป็นประชาธิปไตยที่ไม่มีทหารเข้ามาก้าวก่ายทางการเมืองของรัฐบาลพลเรือน ประเทศมันจะรุดหน้าไปเป็นขั้นบันไดอย่างต่อเนื่องและรุดหน้านะครับ การทุจริตคอร์รัปชันแทบไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใครที่ทุจริตคอร์รัปชันแม้เพียงน้อยหนึ่งญาติมิตรเกี่ยวข้องครอบครัวพัวพันอับอายกระโดดหน้าผาตายก็ยังมีนะครับ ระดับประธานาธิบดีที่เกิดขึ้น ผมจึงอยากคาดหวังว่าสังคมประเทศไทยหลัง เจ็ด ปีรัฐประหารผ่านไป เราจะมีอนาคตที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ มีความหวังท่ามกลางกระแสของคนหนุ่มสาว ที่จะสร้างชาติบ้านเมืองนี้ให้เจริญรุ่งเรืองไม่ต่างจากประเทศเกาหลีและที่อื่นๆ เพียงแต่ว่าขจัดอุปสรรคขวากหนามโดยรัฐบาลทรรัฐของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกที่รวบอำนาจมาตลอด เจ็ด ปี ได้ออกจากประเทศไทยไป หรือออกจากการเมืองไทยไป อยู่บ้านพักผ่อนเลี้ยงหลาน ชาติบ้านเมืองเราก็จะเจริญก้าวหน้าไม่ต่างจากเขาครับ และก็จะน่าอยู่มากขึ้น ทุกวันนี้นะครับ กระแสประชาธิปไตยทั่วโลกมีอยู่สองกระแสใหญ่ กระแสแรกก็คือกระแส Libertarian Democracy หรือเสรีนิยมประชาธิปไตย อีกกระแสหนึ่งคือ Social Democracy หรือสังคมประชาธิปไตย ประเภทแรกนะครับ เสรีนิยมประชาธิปไตยนำโดยสหรัฐอเมริกา เขาเน้นให้สิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง แต่ว่าสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมโยนให้ เอ็น จี โอ ให้ภาคประชาชนดูแลภายใต้งบประมาณของรัฐ ในหมู่ประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยมีอยู่ทั่วโลกนะครับหลายประเทศมากที่เป็นเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ขณะที่อีกประเภทหนึ่งที่กำลังเป็นประเทศที่ หลายคนหมายปองอยากย้ายประเทศเข้าไปอยู่นะครับเป็นรูปแบบ social democracy สังคมประชาธิปไตยเน้นรัฐสวัสดิการ ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศยุโรปนะครับกลุ่มประเทศนอร์ดิก สแกนดิเนเวียไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กเยอรมันสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์ ต่างๆนานา เป็นประเทศที่เน้นรัฐสวัสดิการ นะครับ ให้สิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐ สิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมือง ก็เป็นสิทธิพื้นฐานที่รัฐบาลต้องดูแล นะครับและให้สิทธิเหล่านั้นแก่ประชากรพลเมืองอย่างเต็มที่ ประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยอย่าง เต็มที่นะครับถ้าไม่มีรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐประหาร สองห้าห้าเจ็ด หลังเหตุการณ์พฤษภา สองห้าสามห้า ประเทศกำลังจะเดินหน้าไปและก็จะปรับรูปแบบเป็นประเทศที่ ทิศทางออกของประเทศไทย ที่ต้องมีรัฐสวัสดิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีมันจะไปสู่ รูปแบบที่มีการกระจายอำนาจและคล้ายคลึงกับประเทศสังคมประชาธิปไตยในยุโรปมากขึ้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก เรามีการกระจายอำนาจไม่ต่างจาก ประเทศไทย นะครับ ที่มีการนำเสนอกันให้ยุบราชการส่วนภูมิภาคและมีการเลือกตั้งผู้ว่ามีการกระจายอำนาจทุกรูปแบบไปสู่ท้องถิ่น ประเทศไทยก็จะเหมือนประเทศเดนมาร์กเพราะว่ารูปแบบการปกครองของเราคล้ายกันนะครับรูปแบบที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญมีการปกครองในรูปแบบ constitutional monarchy เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นไป แต่ว่าเจ็ดปีผ่านไปนะครับของการรัฐประหาร วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว มันนำพาประเทศไปสู่วิกฤต ที่ล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง เป็นอีกรอบหลังจากเหตุการณ์ปีสองห้าสี่เก้า เมื่อเจ็ดปีที่แล้วกำเนิดระบอบสามปอในประเทศไทย ที่ท่านรู้จักคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควบคุมรัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณควบคุมพรรคในปัจจุบันพลเอกอนุพงศ์หรือบิ๊กป๊อกควบคุม มวลชนผ่านกระทรวงมหาดไทย วันนี้ผมคิดว่า ธาตุแท้ที่เขา ปกครองเมืองไทยรวบอำนาจมานะครับแท้จริงแล้วเจ็ดปีเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าเขาใช้ระบอบสี่ปอ โดยมีปอที่สี่ ที่มีตัวแทนเป็นที่ชัดเจนในปัจจุบัน คือนายประสิทธิ์เจียวกก สถาปนารูปแบบของความดี ผ่านโครงการต่างๆชี้นำสังคม แต่แท้ที่จริงแล้วมีการทุจริตชั่วฉน ทางโครงสร้างใช้อำนาจโดยมิชอบ หลอกลวงแม้กระทั่งกองทัพทั้งกองทัพได้ วันนี้นะครับมีคำสั่งให้จับนายประสิทธิ์เจียวกก กองทัพก็ต้องรับผิดชอบสักคนด้วย ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเอาทหารมา ทำปฏิบัติการ ไอ โอ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีนายประสิทธิ์เกี่ยวข้องหรือเป็นเจ้าของ ขาความดีชี้หน้าคนเลว ด่าประชาชน ที่ไม่ สวามิภักดิ์กับรัฐบาลทรรัฐ ให้เป็นคนที่ เป็น คู่ความขัดแย้งนะครับเป็นคนเลว เป็นคนที่ต้องหา โยนข้อหาเข้าคุกคามมากมายนานับประการ อันนี้คือระบอบ สี่ปอในปัจจุบัน ทำให้พลเอกประยุทธ์ ต้องประกาศวาระแห่งชาติเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน แต่ก็เป็นเพียงข้ออ้างวาทกรรมที่เกิดขึ้นเพราะว่าในรอบเจ็ดปีหลายท่านพูดไปชัดเจนว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันมากมายนะครับ การรัฐประหารเมื่อเจ็ดปีที่แล้วคือการคอร์รัปชันอำนาจของกองทัพ อย่างชัดเจนที่สุดนะครับ และก็สร้างระบบ เขาเรียกว่า military officer ในประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบเป็นรัฐทหารที่เป็นเน้นระบบราชการ ขึ้นเป็นศูนย์กลางอำนาจนะครับ ขัดขวางการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกรูปแบบ ซึ่งพวกท่านทั้งหลายได้วางแผนมาอย่างยาวนาน จริงๆบทเรียนจากเหตุการณ์พฤษภาสามห้านะครับ เราต้องการไปรูปการเมือง ไม่ต่างจากเกาหลีใต้ และก็สร้างบ้านแปลงเมืองมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตย มีความเป็นธรรมนะครับ แม้กระทั่ง การเคลื่อนย้ายกองกำลังทหารหลังเหตุการณ์พฤษภาสามห้าก็มีการสรุปบทเรียนว่าต่อไปนี้จะต้องใช้มติครม.เท่านั้น ในการที่จะนำทหารออกมาปราบปรามประชาชนได้จะออกมาเองไม่ได้เหมือนในอดีตนะครับ แต่ พอรัฐประหารสองห้าสี่เก้าเราก็กลับเข้าหลุบ ของความล้มเหลวกับดักของรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตยเข้าสู่วงจรอุบาทที่ทหารการเมือง ชักนำทหารอาชีพเข้าสู่วิถีที่ไม่น่าจะเป็นในปัจจุบันนี้นะครับการออกพระราชบัญญัติการบริหารราชการ ในกระทรวงกลาโหมนี่ชัดเจนเมื่อปีสองห้าห้าหนึ่ง พยายามที่จะสร้างระบบ military officer ระบอบทหารขึ้นในเมืองไทย นะครับโดยให้เจ็ดอรหันต์ ซึ่งเป็นข้าราชการสังกัด กองทัพสามเหล่าทัพและก็ปลัดกระทรวงกลาโหม เป็น ผู้มีอำนาจหลักในการที่จะแต่งตั้งโยกย้ายนายพลทั้งหลายนะครับปฏิเสธปัดอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่เดิม ที่สมควรที่จะควบคุมกองทัพ ให้อยู่ในภายใต้รัฐบาลพลเรือน นะครับ หลังจากนั้นในปัจจุบันนี้ถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการโฆษณาชวนเชื่อมากมายและ แบ่งแยกและปกครองทำสังคมแตกแยกนะครับ ขณะที่ข้ออ้างเมื่อเจ็ดปีที่แล้วคือว่าสังคมแตกแยกและ ทหารจึงจำเป็นต้องเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหา ปัจจุบันนี้ที่เข้ามาแก้ไขปัญหา นอกจากสมคิดสมรู้ร่วมคิดให้เจ้าสัวกลุ่มทุน เข้าสู่อำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจ มีความร่ำรวยมหาศาล นายพลทั้งหลายเครือข่ายของท่านก็เข้าไป กอบโกยสวาปามเอากำไรจากทรัพย์สมบัติของแผ่นดินมากมาย ผ่าน การเป็นประธาน กรรมการของรัฐวิสาหกิจของประเทศมากกว่าสิบหกแห่งนะครับ เข้าไปเป็นกรรมการในรัฐรัฐวิสาหกิจต่างๆในประเทศไทย มากกว่าสี่สิบแห่ง นะครับอันนี้คือผลประโยชน์ที่ท่านเข้าไปถ้าท่านจริงใจในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันผมขอเรียกร้องให้ทุกท่าน ลาออกจากตำแหน่งกรรมการและประธานกรรมการของรัฐวิสาหกิจต่างๆทั้งหมดได้แล้วนะครับ หยุดสร้างระบอบเสนาพาณิชย์ที่ท่านใช้อำนาจโดยไม่ชอบมาสร้างระบอบนายทุนขุนศึกนะครับและมหาอำมาตย์ทั้งหลายในระบบราชการหากินกับประเทศไทยสร้างความเหลื่อมล้ำจนกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้ ผ่านโครงการต่างๆมากมายนะครับ พี่เจ๋งดอกจิกก็พูดถึงการขายชาติ โดยการให้ที่ดินต่างชาติทั้งระบบนะครับเป็นการโอนย้าย ถ่ายทรัพย์สินของส่วนรวมไปสู่มือของพวกพ้องของท่านเองรวมถึงต่างชาติที่ท่านพยายามจะขายประเทศกิน นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมอยากพูดถึง ถึงวันนี้นี่ท่านใช้อำนาจผ่านกฎหมายที่ มิชอบ ผมจึงอยากเรียกร้องให้ครบรอบเจ็ดปีประเทศไทยหลังการเปลี่ยนแปลงจากพลเอกประยุทธ์จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเหล่านี้หรือยกเลิกไปทั้งหมดนะครับหนึ่งคือกฎอัยการศึก ที่ท่านประกาศสามวันก่อนที่จะรวบอำนาจการปกครองหลอกลวงประชาชนทั้งประเทศว่าจะให้มีการเจรจาทางการเมืองเพื่อการปรองดองแต่วันที่สามท่านก็จับทุกคนไปเข้าค่ายนะครับบางคนถูกปิดตาด้วยผ้าขาวและผ้าดำ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าท่านเป็นทหารเป็นรปภของประเทศแต่ท่าน ดันอยากเป็น ซี อี โอ กฎหมายตัวที่สองคือพรกฉุกเฉินที่ใช้ในปัจจุบันนะครับการออกเป็นพระราชกำหนดคือกฎหมายเผด็จการทั้งหมดทั้งมวลอยู่แล้ว นะครับในกฎหมายนี้ก็ระบุว่า ใครที่ใช้อำนาจตามประกาศฉบับนี้ไม่ต้องรับโทษทางแพ่งและอาญา นี่คือสิ่งที่น่าเศร้าในกระบวนการนิติรัฐนิติธรรมในประเทศไทย อันที่สามคือกฎหมายรักษาความมั่นคงภายในนะครับที่สถาปนาระบอบ military officer นี่แหละ สร้างระบบกอรมน มีอำนาจแข็ง แข็งแรงในระบบราชการมีอำนาจเหนือท่านผู้ว่าด้วยซ้ำ ในบางเรื่องในบางกรณีนะครับ ในแม้ว่าจะมีผู้ว่า เป็น ตำแหน่งประธานหรือผู้อำนวยการ ของกฎหมายดังกล่าวก็ตามแต่ว่าการที่เอาแม่ทัพนายกอง เป็นรองผู้อำนวยการนะครับเป็นกรรมการต่างๆนี่ก็เป็นที่ชัดเจนว่าเรารวบอำนาจมาสู่ศูนย์กลางตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา ภายใต้นโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นนะครับ เจ็ดปีแล้ววันนี้ถึงเวลาที่พี่น้องประชาชน จะออกมาร่วมกันประกาศกล้อง เต็ม ประเทศนะครับเต็มแผ่นดินเต็มถนน ซึ่งก็อีกไม่นานแต่เบื้องต้นก่อนในสถานการณ์โควิดนี้ผมคิดว่าขอให้พี่น้องประชาชนไทยร่วมกันปฏิบัติการ social sanction รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ การติดริบบิ้นสีขาวประกาศว่าเราไม่เอาพลเอกประยุทธ์เริ่มที่เชียงใหม่แล้วนะครับ การตีฆ้องร้องป่าว ตีหม้อที่ว่างเปล่าที่ไม่มีจะกินในแต่ละวันทุกสองทุ่ม เป็นต้นไปและอัดคลิปส่งมากระจายกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเห็นบางท่านบอกว่ากำลังจะทำแล้วผมขอให้พี่น้องช่วยกันประกาศกล้องและช่วยกันปฏิบัติการเหล่านี้นะครับโดยการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับแท็ก แฮชแท็กไทยไม่ทนนะครับหรือจะแฮชแท็กเจ็ดปีแล้วนะ พลเอกประยุทธ์ก็ได้ ก็เห็นมีหลากหลายแล้วนะครับปฏิบัติการทุกวิถีทาง ที่จะ แสดงสัญลักษณ์ในช่วงภาวะวิกฤตนี้ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่เราจะตายกันหมด แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนในเรื่องเศรษฐกิจ และก็ในเรื่องปัญหาต่างๆที่ คาราคาซังอยู่โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ซึ่งนายกคนใหม่ก็มีเวลา ตามกติกาอีกสองปีเพราะพลเอกประยุทธ์อยู่มาสองปีแล้ว อีกสองปีแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยก็เลือกตั้งใหม่นะครับ พี่น้องครับ นี่คือ วิกฤตที่เกิดขึ้นเจ็ดปีที่ผมพยายามพูดถึงผลพวงของการรัฐประหารที่เกิดขึ้นนะครับและถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ บ้านเมืองไทยก็จะไม่มีการรวบอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง เราจะไม่มีนายพลพุงกลางในปัจจุบันนะครับ นายพลทั้งหลายท่านกล้าเปิดเผยทรัพย์สินหรือไม่เหมือนนักการเมืองนะครับ ที่ควบคุมดูแล กรมกองต่างๆวันนี้เรามีทหารกลางเมืองการเมือง ที่เอาผลประโยชน์ของชาติไปเป็นของตัวท่านเองบางคนมีเงินฝากหลายร้อยล้านหลายพันล้านนะครับ รัฐบาลของท่านสามปสามนายพลเนี่ย บางท่านถูกข้อครหาว่ามีทรัพย์สินที่ต่างประเทศเป็นแสนล้านด้วยซ้ำ เอาเงินผ่องถ่ายออกไปซึ่งเป็นเงินคอร์รัปชันทั้งหมด ทั้งมวล เงินที่หามาได้โดยไม่ชอบโดยใช้อำนาจของท่าน ที่ฉ้อฉลมาจากการรัฐประหารเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมา ดังนั้นเราคงปล่อยให้ประเทศไทยดำเนินการต่อไปนี้อีกสองปีไม่ได้นะครับ เพราะว่าแค่เจ็ดปีที่ผ่านมาประชาชนไทยก็ทรมานหนักหนาสาหัสเต็มทีแล้วนะครับเราต้องการเวลาอีกสองปี ก่อนการเลือกตั้งใหม่ตามระเบียบประเพณีการปกครองของไทยนี่ มีรัฐบาลที่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองต่างๆให้ลุล่วงเนื่องจากหมดเวลาของพลเอกประยุทธ์แล้วท่านขอเวลาอีกไม่นานนะครับที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ สามสี่ ข้อ แต่ที่ผ่านมาเจ็ดปีแทบไม่มีเรื่องไหนเป็นรูปธรรมเลย ท่านจะตอบประชาชนและตอบลูกหลานของท่านในอนาคตว่าอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอฝากเรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน ช่วยกันรณรงค์ social sanction ตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับร่วมกันติดแฮชแท็ก ไทยไม่ทนหมอไม่ทน คนไทยไม่ทน หรือรูปแบบที่ท่านถนัดนะครับและก็ปลอดภัย เพื่อร่วมกันสู้เปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปด้วยกันขอบคุณครับ